สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกับเป้นะคะ เป้ไลฟ์สดอยู่ที่เดิมเลยนะคะ ที่สาขาชลบุรีระยองของเรานะคะ เป็นสาขาที่สามของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ก็จะหน้าใหญ่ๆนิดนึงนะ พอดีเป้ถือกล้องเองนะคะ เป้ลองหัดไลฟ์แบบถือกล้องเองนะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ข้างวัดมาบยางพรนะคะ ตั้งอยู่ข้างวัดมาบยางพรนี่เลยนะคะ ตั้งอยู่วัดมาบยางพรนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะ อยู่เส้นถนนห้วยป่าปวกแดงนะคะ ใครที่มาไม่ถูกนะคะ มาสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ไม่ถูกนะคะ สามารถเช็คอินวัดมาบยางพรได้เลยนะ เป้อยู่รั้วเดียวกับวัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะรั้วเดียวกับวัดเลยนะคะ สามารถเช็คอินวัดมาบยางพรได้เลยนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้เป้จะเอารถเก๋งสวยๆนะคะ มารีวิวนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ เดี๋ยวเราอย่างแรกนะคะ เราฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ เป้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเป้จะพาชมรถสวยๆนะ ก่อนที่เป้จะไปไลฟ์นะคะ เป้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะ เบอร์โทรของสินชัยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเป้ขึ้นหัวไว้ให้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใครที่ไม่สะดวกโทรนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเราได้นะ เป็น at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ นี่เลยนี่เลยบนหัวเราเลยนะคะ สามารถแอดแอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์นี้ได้เลยนะ หรือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวเป้นะคะ ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ นะคะ มีอะไรก็โทรปรึกษาเป้ได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ วันนี้เป้ไลฟ์เองนะคะ ขออภัยนะคะ พี่อาจจะตะกุกตะกักไปนิดนึงนะคะ ใครที่อยากออกรถนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ช่วงโควิดนี้นะคะ สามารถมาออกที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เรา ชมให้เราเลือกเลยนะคะ อยากได้ รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ หรือ slash ด้วยจังหวัดได้เลยนะคะ อยากให้เป้พาดูคันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์หาได้เลยนะนี่เลย วันนี้รถเราเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเป้พาดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเป้พาดูไปเรื่อยๆ ใครอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมหรือรายละเอียดตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าแอดไลน์ตรงนี้ของเราได้เลยนี่เลยไลน์ข้างบนของเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเป้จะพาไปชมรถเก๋งเล็กๆก่อนนะ นี่เลยเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่ง อ้าวกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะรถเก๋งเล็กๆของเรานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเป้จะพาดูคันแรกไปก่อนนะ กล้องกลับยัง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเป้หมุนโทรศัพท์อัตโนมัติก่อน เห็นไหม โอเคดูอย่างนี้ก็ได้เนาะนี่เลยนะคะรถเก๋งคันแรกของเรานะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะปี สองพันสิบสี่ สีขาวสวยๆเลยนะตัวนี้เป็น Toyota Yaris นะคะปี สองพันสิบสี่ สีขาวนะคะตัวนี้ มาพร้อมกับกับอะไรเนาะเดี๋ยวเราพาชมกันก่อนนะคะคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบสี่ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะยาริสตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะเป็นเกียร์ออโตเมติกนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโตเมติกนะคะสวยๆรถเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยคันนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส จะมี เอ บี เอส Airbag คู่หน้าสองใบนะนี่เลยเป็นเกียร์ manual นะคะเป็นเบาะผ้าแบบสปอร์ตนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะไม่มีใครเข้ามาดูเป้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะคะนี่เลยนะคะเป็น เป็นรถแบบแนวสปอร์ตนะคะคันนี้จะขายอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะเครดิตดีจัดฟรีดาวได้แถมประกันภัยนะคะชั้นหนึ่งและผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่งวดคือเจ็ดปีเลยนะคะผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะตัวนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะคะคันนี้เลยก็จะเป็น Toyota Altis นะคะคันนี้ปี สองพันสิบ นะคะ Toyota Altis ปี สองพันสิบ นะคะสีขาวนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยจากศูนย์จากโรงงานเดิมๆเลยนะคะสำหรับอันติสตัวนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราพาชมอ่ะใครอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมก็ inbox หาเป้ได้เลยนะหรือว่า add ไลน์ข้างบนที่เป้ให้ไว้ได้เลยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้เป้หน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ นี่เลยนะคะคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังแล้วก็เกียร์มีออโตเมติกนะคะสำหรับยาริสตัวนี้นะไออันติสตัวนี้นะเป็นระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลยนะคะสีขาวคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลยนะสวยๆเดิมๆนะคะเราเน้นรถเดิมนะสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อสวมซากแน่นอนนะลูกค้าเข้ามาชมมาลองขับ รถเราได้เลยนะเรายินดีนะคะที่สำคัญเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เปิดยันหนึ่งทุ่มเลยคันนี้นะคะก็ปี สองพันสิบ นะคะขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคาดีไปอีก นะใครอยากได้ก็แคปไว้เลยนะคะ แคปรูปแคปแคปรูปไว้เลยแล้วก็ทัก inbox inbox ขอขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะ ถ้าไม่สะดวกทัก inbox ก็ add ไลน์ของเราได้เลยนะคะไลน์แอดเราอยู่ข้างบนนะคะ at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาระยองนะคะ โอเค เดี๋ยวเป้พาไปดูคันนี้ต่อเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vios นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ขยับเครื่องลงมานิดนึง ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สีขาวนะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สีขาวเป็นตัว J นะคะ Vios ตัวนี้นะ ราคาไม่แรงนะคะ ใครที่กำลังมองหา Vios ปี สองพันสิบสี่ รถเดิมๆ สีขาว สวยๆ สภาพดีๆ ต้องสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะ นี่เลย ไปขออนุญาตนั่งนิดนึง คันนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส Airbag คู่หน้าหนึ่งใบนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโตเมติกนะคะ เป็นเบาะผ้าแนวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าแนวสปอร์ต ภายในกว้างขวางนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม แอร์เย็นใช้งานได้ปกติ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะสำหรับ Vios ตัวนี้นะสำหรับ Vios ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลยนะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ โอ้โห ราคานี้ถูกไปอีก นะ ใครอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมหรืออยากให้เป้พาดูกระบะไม่อยากดูเก๋งก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป้จะ พาเดินดูได้เลยนะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ เป้พาเดินดูได้ทั้งวันเลย <laughs> โอเค ไปดูคันต่อไปเลยนะคะ คันต่อไปนะคะก็จะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี โอ้โห สุดแสนจะประหยัดน้ำมันเลยนะคะ Eco Car นะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage สีขาวคันนี้นะคะ โอ้โห โคตรประหยัดสุดประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ มาพร้อมหน้าจอ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลยนะ เดี๋ยวเป้พาชมนะ คันนี้นะ จะเป็นนี่เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอนะคะ คันนี้เกียร์เมียนไอเกียร์ออโตเมติกนะ เลขไมล์อยู่แค่ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย กิโลนะคะสำหรับปี หนึ่งเจ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย กิโลนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอระบบไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะ ราคาอยู่ที่สองแสน สองแสนเองเหรอเป้นะคะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้เอาไปเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ โอเค ใครอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเป้ส่งให้นะคะ มาดูคันต่อไปกันเลย คันต่อไปนะคะจะเป็น โตโยต้า โตโยต้าอันติสนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวประหยัดน้ำมัน เพราะว่าเขาติดแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะ เป็นอันติสขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เป็นตัว E นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอันรอยจากศูนย์จากโรงงานกันเลยนะจ๊ะ โอเค คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ นี่ ภายในนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโตเมติกเบาะหนังนะ โอเค ใครอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์หาเป้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ตรงไหนเอกสารตรงไหนเพิ่มเติมไม่เข้าใจตรงไหนเป้ไลฟ์เร็วไปก็ ขออภัยด้วยนะ อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งเป้ได้เลยนะ วันนี้เป้ต้องรีบไปก่อนพอดีมีลูกค้ามานะคะ โอเค ก่อนเป้จะจบไลฟ์นะคะ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี Line at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ at sign S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ หรือจะเป็นเบอร์ส่วนตัวเป้นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ มีอะไรปรึกษาเป้ได้โดยตรงได้เลยนะคะ โทรหาเป้ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ วันนี้เป้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยววันต่อๆไปจะพาชมกระบะบ้าง เดี๋ยวจะเอารถสวยๆ รถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ วันนี้เป้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ